หรออ๋อออกจากค่ายดังค่ะ
อืม
อยู่ค่ายไม่ดังค่ะ
อืม
ไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยนะคะบอกเลย
อืม
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ไม่สตรอเบอรี่แต่ทรยศถ้าไม่เข้าไปอยู่ในค่ายได้หมดถ้าสดชื่นจะดังขนาดนี้หรออ๋อออกจากค่ายดังค่ะ
ใช่ อืม
อยู่ค่ายไม่ดังค่ะคุณพี่ฟังใหม่นะคะ
อืม อุ้ยอย่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
รำคาญค่ะไม่ชอบเจ้ามานั่นอยู่รายไม้ไม่ชอบค่ะไปตรงอื่นไป
ได้ไหมเหรอ
ไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยนะคะบอกเลย
อืมปอปอเป็นคน
ชีวิตจริงค่ะไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยค่ะแต่ว่ารู้ว่าควรจะมีมารยาทกับใครนะคะ
อืมเดี๋ยวมีดราม่าลาวไม่ได้
ไม่สนใจค่ะ
<laughs>
ตลกหมาคุณพีไปเม่นตรงอื่นค่ะถ้าไม่พอใจคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะเป็นพ่อจังหวัดติ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
เอ็นดู
<laughs> คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ ทรงนี้เลยเหรอเก็บผมปะ นางว่าเดี๋ยวกูอ่านเองมึงก็ต้องอ่านคอมเมนต์มึงร้องเพลงก็รู้เลย
ไม่ไม่ชอบนางเจ้ามาวินเฟซคนอื่นอยู่ไปตาไปไหนก็ไป
เบ ลเบล เบลเบลเบลเลิก
ไปเปลวนุเติน
เบลเลิกงานยังเบลเบลเลิกงานยัง เบลเลิกงานยัง
เดินเฉิดค่ะไม่มีค่ะรู้ค่ะรู้จักวันค่ะ
ได้แรงกว่าไม่อีกอย่างหนึ่งคือต่างคนไม่ชอบก็คือต่างคนต่างอยู่ไม่ควรจะมาแบบ
มัน มันต่างคนต่างอยู่ค่ะไม่ควรมาเม่นติงใครก็เชิญไปทางนั้นค่ะไปเปลวนะคะอีบอกก่อนตามใจดราม่าไรฉันไม่สนค่ะ อยู่ตามภาษาฉันจ้ะฉันทำงานค่ะไม่ได้แต่ อันอยู่รำคาญ
เออไม่ต้องไปว่าเขาแหละ
เออ
ไม่เดี๋ยวพอจริงๆอ่ะคนเรา
รำคาญนี้ต้อง กัดไม่ปล่อยมันหมาน
คือมันไม่ได้ผิดนะที่เราจะวีนหรือเราจะโมโหเราจะโกรธเพราะว่าคนเรามันก็มีสามารถมีรักโลภโกรธหลงได้อยู่แล้วคือปกติแต่ว่าบางคนมันก็อยู่ที่ว่าอารมณ์นั้นจะใช้กับใครบางทีเข้ามาด่าเราดีให้เราอยู่เฉยก็ไม่ได้ปะ
เออ ใช่ รำคาญ มันค่ะไม่ได้แต่นางให้ด่าอยู่พ่อแม่มีค่ะพ่อแม่ด่าได้คนจ้องคนค่ะคุณเป็นใครคะพ่อแม่ไม่ได้ด่าขนาดนั้นเลย
ไม่แต่ว่า ไม่แต่ว่าวิจารณ์เรื่องผลงานแล้วก็ติช่เราเราก็รับฟัง
ใช เออบอกเลยค่ะว่าเต้นไม่ดีเต้นไม่ได้เต้นไม่เป็นเดี๋ยวไปหัดเต้นค่ะเร็วๆนี้
บอกว่าเรียนเต้นบอกว่าผู้จัดการเป็น
เดี๋ยวไปเรียนเต้นค่ะไม่ต้องกลัวค่ะ
ผู้จัดการเป็นครูสอนเต้นไหม
โอ้ถึงจะมาด่ากันในเม่นในลอย
ไม่เป็นไรปล่อยเขาไป
ไปตรงอื่นค่ะคุณพีทำมาหากินมั่งค่ะข้อร้องค่ะมันอีกลาบ
<laughs> โอเค